สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับเคสค่ะ
สวัสดีค่ะ ฝ้ายค่ะ
และพวกเรารายการ Go on Tour เอสเค
Go on tour เอส เคค่ะ
ค่ะ และวันนี้พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่หมู่บ้านเบญจรงค์จังหวัด
สมุทรสาครค่ะ
เอ๊ะพี่ฝ้ายแล้วลูกทีมเราไปไหนกันคะเนี่ย
อืม นั่นน่ะสิคะ
อยู่นี่ไง
ไม่เห็น กองหน้าแตก
และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หมู่บ้านเบญจรงค์แล้วนะคะ แล้ววันนี้แล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอาหนูถามมาลูกมา
ก็ ก็ใช่ค่ะ
อืม ใส่ใส่แว่นดีป่ะ <laughs> เนี่ยจะเล่นตัวนี้รู้ไหมมันเป็นงานที่ออเดอร์ด่วนไง
อืม
ทำมาจะสิ
คือหนูอยากจะขอสัมภาษณ์หน่อยค่ะว่างานทุกชิ้นที่ทำเนี่ยเป็นงานทำมือหมดเลยใช่ไหมคะ
อืม จ้ะเบญจรงค์นี่ถ้าไม่ใช่งานมือนี่ไม่ใช่เบญจรงค์แล้วลูก
อ๋อ
เออไม่ใช่แล้วนะ
แล้ว
ถ้าเดี๋ยวนี้ยุคมันเริ่มสมัยใหม่บางคนจะใช้สติกเกอร์ทำเป็นลายไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คือสีมันจะไม่นูนไง มันจะเรียบไปเลยนะคนก็จะรู้จะรู้ว่าไม่ใช่เบญจรงค์
อ๋อ
อืม
แล้วงานที่ทำเนี่ยค่ะใช้เวลานานไหมคะ
ต่อชิ้นต่ออันต่อต่อ
ใช่ใช่ค่ะต่อชิ้น
ถ้าชิ้นเล็ก ก็ไม่นาน นะคะถ้าชิ้นเล็กก็เร็วอยู่ถ้าชิ้นใหญ่ๆเนี่ย เห็นไหมนู้นเห็นไหมเป็นเดือนเหมือนกันเออเป็นเป็นครึ่งเดือน
แผ่นแผ่นก็
อ่าอันนั้นนานเพราะว่าโอ้ลูกใหญ่
เอ่อแล้วทุกชิ้นที่ทำเนี่ย
จ้ะ
เอ่อมี แบบว่าคุณป้าได้ผลตอบแทนหรือว่าเงินเยอะไหมคะแบบประมาณ
มันมันขายราคาขายเหรอ
ค่ะ
มันก็อยู่ที่ชิ้นงานอยู่ที่ออเดอร์ อยู่ที่ขายหน้าร้านถ้าเป็นชิ้นงานที่ เป็นออเดอร์เนี่ยออเดอร์เนี่ยถ้าอาจจะสั่งเราร้อยชุดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็ต้อง drop ลงหน่อยใช่ไหมราคาก็ต้อง
ค่ะ
drop ลงหน่อยแต่ถ้าขายหน้าร้านเนี่ยต่อชิ้นเนี่ยเราก็ต้องดูชิ้นงานชิ้นเนี้ยลายยากไหม เออ มันใหญ่มันก็แพงมันเล็กมันก็ถูกหน่อยเพราะว่า สีสีทองสีทุกสีที่เราใช้เนี่ยเห็นไหมนี่ก็เป็นทองหมดเลยใช้ทองทองคำเขียนนะ
อืม
มันก็ชุดนี้ก็ถ้าขายหน้าร้านก็ตกพัน
อืม
<laughs> เห็นไหมขายหน้าร้านตกพันแล้วลูก
อ๋อค่ะ
เออ ก็ เบญจรงค์ก็อย่างนี้แหละลูก
แล้วอันนี้คุณป้าทำตั้งแต่สาวๆเลยนะคะ
ใช่ทำตั้งแต่ตาเนี่ยไม่ต้องใส่แว่นน่ะ <laughs> เป็นกันมาเนี่ยหมดทั้งในกลุ่มหมู่บ้านและทั้งกลุ่มเนี่ยก็คือมาจากที่เดียวกันหมดเลยเป็นมาตั้งแต่ ค่าแรงวันละหกบาท
อืม
อ่ะได้ค่าแรงวันละหกบาทจากบริษัทเสถียรภาพนะคะก็ก็เถิบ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 มาก็วันหนึ่ง สิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทคือเขาจะขึ้นเราเรื่อยๆนะแล้วก็จะได้ค่าแรงเรื่อยๆดีนะโรงงานใหญ่โต
อ๋อ
มากเลยแต่ตอนนี้ตอนหลังที่ว่า พวกเราต้องออกมาเนี่ยเพราะว่าโรงงานมีปัญหา
อ๋อ
ก็มีปัญหาที่ว่าพวกเราก็คนงานทั้งหมดก็ ถูกจ้างออกบ้าง แต่กันออกมามั่งออกกันมาเราก็ออกมาเยอะเลยอะออกเยอะเลย
อ๋อ
ก็แผนกเขียนเนี่ยแทบหมดแผนกเลยโอเคออกมา นี้ออกมาแล้ว ก็ไม่รู้ทำอะไรเนาะเดินฟางเป้าไรเนี่ย
อืม
ประธานกลุ่มคนแรกเลยเป้าไรเนี่ยเป็นคนที่ว่า เขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งสมัยก่อนเงินหมื่นเนี่ยนะถ้าเป็นเงินแสนสมัยนี้นะ
อืม
เออเป้าไรก็ มีความคิดดีที่ว่าเออ เราซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อสีซื้อทองมา แล้วก็มานั่งวาดเองที่บ้าน
อ๋อ
แล้วก็ลงสีเองแล้วก็เหมารถไปอ้อมน้อย เพื่อเอาไปเผาเตาไม่มีเตาแพงมากใบหลายหมื่น
อืม
เพราะว่าแถวอ้อมน้อยจะมีเตาเผา
อ๋อ
ไปเหมาไปเผาที่นั่น แล้วก็ ทำอยู่จนกระทั่งพี่อะไรค่อยๆทำ ก็เรียกคนที่ตกงานด้วยกันนะมาช่วย
อ๋อ
จนกระทั่งแบบ ดังขึ้นเรื่อยๆมีของขายที่บ้านคนก็ตื่นตกใจสมัยก่อนเนอะเบญจรงค์โอ้ยดังมากเลยใครมีนี่ชื่นชมกันน่าดูเลย ก็จุดประกายตรงนั้นแหละ จุดประกายที่ทางการเขาไม่เห็นให้รวมตัวเป็นกลุ่ม
อืม
ป้าพอป้าไวทำ ป้าแดงเริ่มทำป้าหนูเล็กก็เริ่มทำป้ารัตดาเห็นป้ารัตดาไหมอยู่ข้างหลังป้าอะไรอ่ะ
อืม
ก็เริ่มทำทุกคนก็ทำพอทำกันได้บ้านเราอยู่ใกล้กันพี่น้องกันหมด ทางราชการบอกให้รวมตัวให้ตั้งใครเป็นประธานเลขาอะไรเงี้ยเขาจะเข้ามาดูแลช่วยสนับสนุน
อืม อืม ก็คือช่วยดูแล
อืม
ไปอีกแรงหนึ่ง
ช่วยเสริม หาตลาดหาช่องทางอู้ตอนนั้นใหม่ๆโอ้เหนื่อยมาก ประกวดก็ชนะไปออกงานไม่เสียเงินไม่เสียบูธอู้ไปกัน
อืม
ไปจนเหนื่อยอะ <laughs> ดังใครๆก็มาใครๆก็มา พอแต่ก่อนยังไม่เป็นอย่างที่หนูเห็นนะหมู่บ้านแล้วเนี่ย
อ๋อ
ยังเป็นไร่เป็นนาเป็นสวนอยู่ก็มีกระโดดทองร่องเลยอ่ะเป็นร่องสวนเนี้ย พอพอหนักๆเข้าเห็นไหมไม่มีร่องสวนไม่มีท้องนาเห็นเลยตรงนี้ไม่มีเลย